ครับก็กราบสวัสดี FC นะครับ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ ดอก กันเกานะครับ5 ปีนะครับก็ออกดอกแล้ว วันนี้วันพุธที่ 7 พฤษภาคมนะครับ 68 นี่ 5 ปีนะครับ เริ่ม ส่วนใหญ่ก็จะออกดอกหน้าแล้งนะครับเนี่ย เมษาพฤษภา นะครับ ดอกของกันเกาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เหลืองเป็นพุ่มเป็นพวงแล้วก็ สีเหลืองๆนะครับ หอมมากนะครับ กันเกา ปลูกติดบ้านติดสวนไว้นะครับ ติดสวน ประดับไม้มงคลนะครับ กันเกาหรือตำเสาอะไรพวกนั้นแหละ นะครับ ไม้มงคลนะครับ ดอกสวยหอมนะครับ ไม้ล้อมมีราคา เนื้อไม้ใช้งานได้ดีนะครับ ร่มเงาด้วยนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ